เห็นบ่ครับ นี่กล้วย ผลผลิตของต้นนี้ครับ ใหญ่กว่าคนอีกครับนี่ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้ครับผมอยู่ข้างบ้านนี่แหละครับผม นี่ครับ ข้างถั่วครับ นี่ ออกแล้วครับผม ครับผม พริกครับ แถวเลยครับผม ครับ มื้อนี้ก็ญาติเพิ่นมาเฮือน เพิ่นก็ว่าบักพริกคือบ่มียอด เพิ่นว่านี่ นี่ครับผม ยอดหายครับ เกิดจาก มื้อก่อนน่ะ ได้ทำสาวให้ต้นบักพริกครับ เขาเอิ้นว่าทำสาว ก็เลยเด็ดยอดออกครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังออกมาอยู่ครับนี่ ได้หลายมื้อแล้วครับ แต่ตอนเด็ดนั่นบ่ได้ถ่ายลงให้เบิ่ง ถามว่าเด็ดเฮ็ดหยังครับผม เด็ดเพื่อที่ว่าให้ต้นเขาแข็งแรงครับผม ให้มันต้นใหญ่ต้นอวบขึ้นครับ ว่าคันถ้าเราปล่อยให้เขายาวขึ้นมา เขาก็สิออกดอกเลย มันก็สิอ่อนแอเกินครับ ก็เลยต้องเด็ดออกเพื่อที่ให้ต้นเขาสิแข็งแรงสมบูรณ์ บัดนี้ลูกมันก็สิดกกว่าเก่าครับผม ว่าแต่ถ้าเราเด็ดออกนี่ มันก็สิแตกกิ่งหลายกิ่งนะ บัดนี้มันก็สิดก หลายกิ่งมันก็ออกหลาย ครับผม มื้อนั้นก็บ่ได้ถ่ายลงครับผม มื้อที่เด็ด ฟ้าวเด็ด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  อ้าว ลืมถ่ายเลยว่าซั่นนะ เลยก็มาถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้ครับผม นี่ครับ กำลังออกครับ นี่กำลังยอดกำลังมาครับ ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกล้วยใหญ่ กล้วยยักษ์ครับผม ตามมาครับ เห็นบ่ครับ นี่กล้วย ผลผลิตของต้นนี้ครับ ใหญ่กว่าคนอีกครับนี่ สุดยอดเลย ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ฝากกดติดตามให้นำครับผม สวัสดีครับ